เลย ขับรถบนเขาพับผ้านะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมเนาะ นี่ครับ ยังไม่ถึงสุด บนยอดเขาทีนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับบรรยากาศโดยรอบนะครับตอนนี้กำลังลงเขานะครับลงควนลงควน บ้านผมก็เรียกควนนะ กำลังลงควน กำลังจะถึงกลางเขานะครับกำลังจะถึงกลางเขา บรรยากาศนะครับวันนี้ขับรถเล่นๆนะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็แฟนเป็นตากล้องให้นะครับ ถ่ายเรื่อยๆจนกว่าจะลงเขานะครับก็ ให้แฟนเมื่อยมือไปเลย นะครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วนะครับเริ่มลงแล้ว เขาบอกให้ลดความเร็วนะครับเห็นไหมครับนี่กำลังจะลงแล้ว บรรยากาศโดยรอบ เป็น อะไรที่น่าอยู่มากๆนะครับถนนเส้นนี้นะ นี่นะครับก็ ซ้ายทีขวาทีนะครับ ขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงจุดที่ เป็นศาลของ เขาเรียกอะไรศาลทวดนะครับ อยู่ขวามือนะครับขวามือ นะครับ ต้องบีบแตรนะครับนี่ครับ นี่ นะครับศาลทวดนะครับศาลทวดมาทุกครั้งต้องบีบแตรทุกครั้งนะครับเอาไปถ่ายถนนต่อ เดี๋ยวก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยว แหล่งมั่งเลยทุกคน
มัน คืออะไรนะ
แหล่งท่องเที่ยวอะไรมาดูอธิบายมั่งด่า
มันคืออะไรนะ
เนี่ยเลยเรายิง ไอเดจางอะไร
เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
เอา
<laughs> จำไม่ได้
นี่นะครับดูสองข้างทางนะครับเพื่อนๆสังเกตสองข้างทางนะครับโอ้โหเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าดิบชื้นเนาะ นะครับสองข้างทางนี่เป็นภูเขาหมดเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับว่าจะมีต้นไม้ล้อมรอบบรรยากาศน่าขับมากนะครับ น่าขับมากๆเลย
อ๋ออันดามันเกตเวย์
เดี๋ยว นี่มีช้างด้วยนะครับนี่เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป แวะไปเที่ยวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะไปขี่ลงไปให้ดูหนึ่งรอบนะครับขี่ลงไปให้ดูหนึ่งรอบเนาะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะ ขับไปให้ดูหนึ่งรอบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะลงได้ไหม
ลงได้
เดี๋ยวเราจะเวียนไปให้ดูนะ
อันดามันเกตเวย์
ครับ แหล่งท่องเที่ยวเนาะ แต่ตอนนี้เงียบๆหน่อยนะครับ น้องดิวใส่ตรงนี้เลย นี่ครับ แต่รู้สึกว่าเขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
ตอนนี้ก็ปิดหมดเลยอ่ะ
นี่นะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับวันนี้ ผมก็ได้ถ่ายคลิป มีคลิปลงแล้วนะครับ นี่ครับ เวียนหนึ่งรอบนะ นี่ ช้างเยอะครับช้างเยอะที่นี่ ดิวจับภาพช้างนิ่งๆนะเดี๋ยวไวทำเป็นนับปอง นับดู นี่ครับ นี่เลยนะครับไปกันต่อครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ยาวหน่อยเดี๋ยวเราจะไป กันตั้งแต่ลงไปลงเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงเขาไปเลย ไปถ่ายถนนต่อต้องดิว นี่ครับเป็นเมียยูทูบเบอร์ก็ต้องแบบนี้แหละครับ
ไม่เห็น
มันไม่สะท้อนนะ
ไม่ไม่ตี
มันจะถอนตรงนี้ไหมไม่ใช่ไหม
ไม่
นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับซ้ายมือ พี่ๆเพื่อนๆก็จะเป็นรีสอร์ทเนาะ นี่ครับเป็นรีสอร์ทเป็นรีสอร์ท
ตรงนี้จะเป็นที่กางเต็นท์นอนแล้วก็มีหมูกระทะ
นะครับเป็นเหวเนาะตรงนี้เป็นเหวโอ้ครับเหวไกลๆเลยครับ แต่เราคงจะไม่ลงไปนะ ไป
ตัวนี้ทอง
ขับรถต่อครับขับรถต่อ ตอนนี้ก็จะเป็น จังหวะลงเขาแล้วนะครับ จังหวะลงเขาแล้วนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง เส้นทางที่มาจากตรังไปพัทลุงหาดใหญ่จากหาดใหญ่มาตรัง นะครับก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับ ต้องผ่านเส้นนี้เดี๋ยวสู้เอียงตัวนั้นไปทางหน้าเลย เอียงไปเหมือนกับขับรถอยู่กัน
อ่า
นั่นแหละ นี่นะครับตอนนี้ก็ลงแล้วนะครับลงเขาแล้วนะครับ นี่ สองฝั่งข้างทาง ต้นไม้สุดยอดครับ อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วด้วยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ซะเยอะนะครับ ก็ไม่ได้เป็นพระเครื่องแบบที่ผ่านๆมาหรือซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบนี้แหละครับ นี่ ลงเขาแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายกันจนครบประมาณ8 นาทีนะครับแล้วเราก็หยุดเฟรม อยากให้เพื่อนๆได้เดินทางมากับผมด้วยภายใน8 นาทีนี้นะครับ ซ้ายมือก็เป็นภูเขาเนาะน้องดิวซ้ายดูซ้ายมือหน่อย นี่เห็นไหมครับซ้ายมือนี่ใกล้ๆเลยนะครับเป็นภูเขานะครับ นี่ ตอนนี้ก็กำลังจะลงเขาเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับเดี๋ยวก็จะเจอค่ายอะไรนะค่ายลูกเสือ
กระชองเข้าช่อง
ค่ายลูกเสือกระช่องนะครับเดี๋ยวเราจะขับช้าๆนะครับขับช้าๆให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ นี่ซ้ายมือนะครับซ้ายมือ นี่ครับ นี่กระช่องดูต้นไม้นะครับให้ดูต้นไม้ใหญ่มากครับ ดูต้นไม้นะครับแต่ละต้นโอ้โหใหญ่มากๆครับเพื่อนๆครับ ไปต่อ น้องดิวมา
พอไหม
โอเคเมื่อยมือแล้วนะครับโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ